เป็นวันสำคัญนะครับ นั่นก็คือวันพืชมงคลนะครับ
พืชมงคล
ลุงโชค มหาจีระครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อเมืองสุรินทร์ลุงโชควันนี้เป็นไงครับถือฤกษ์ถือเคล็ดอะไรฮะเนี่ย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ที่มีความสุข
ครับลุง
เพราะว่าเป็นวันที่ได้รับต้นไม้
ครับ
นะครับ เป็นต้นไม้เป็นต้นไผ่ซะด้วยที่ได้จากการเพาะเมล็ด
ครับ
ของคุณจิระนะครับ
ครับ
มอบหมายให้ลุงไปดูแลต่อ
อ่า
นะครับ แล้วก็ เป็นการปลูกทดสอบ นะครับ ระหว่างพื้นที่สุรินทร์
สุรินทร์กับ
ตรัง
โคราชแล้วก็
ตรัง
จังหวัดตรัง
นะครับ
วัดทางบ้านผมครับ
ครับ
ก็ลุงโชควังน้ำเขียวครับ
ก็มีอยู่
โคราช
สามสายพันธุ์นะ
อ่าที่ลุงโชคถืออยู่นี่คือ
มังกร
มังกรเพาะเมล็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ครับ แล้วก็มีฟ้ามน
มีมังกรแล้วก็นี่มีซาง
สร้างมน
สังมน
หมุนลำปางนะครับ
ปีหกศูนย์
อ่า แล้วก็มี
สร้างมนเชียงราย
มีซางหมุนเชียงรายปีหกหนึ่งนะครับ
แล้วก็ฟ้ามน
ไม่มีฟ้ามนยังไม่มี
อ่า นี่เป็นซางหมุนลำปางเหมือนกันนะครับ
หกหนึ่ง
ปีหกหนึ่งนะครับซึ่งคัดเรียบร้อย
โอ้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
อ่า
ครับครับ
อ่ะ ก็ลองเอาไป ดูว่าจะโตแข่งกันนะครับ สามจังหวัด สุรินทร์โตเป็นตัวดีไหมครับ
สุรินทร์
สุรินทร์
อ๋อยอมแพ้ไปก่อนครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> วันนี้วันนี้ครับ วันพืชมงคลครับ เราปลูกต้นไม้กันครับ
ครับผม